สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวอีกแล้วค่ะ เพิ่งมาจากซุปเปอร์มาร์เก็ตเมืองนอกนะคะ ทีนี้ค่ะ โตโต้ใช้เงินไปประมาณ500บาทค่ะ เป็นทั้งหมด13ยูโรนะคะ นี่แหละค่ะ ถ้าเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตเมืองนอกเราก็จะได้ของเยอะหน่อยหนึ่ง500บาทเองนะคะ วันก่อนๆนู้นรีวิว 1,500 บาท ซุปเปอร์มาร์เก็ตไทยสินค้าไทยที่ส่งมาเมืองนอกนะคะ ได้3 4 5อย่างเองนะคะ 1,500 บาท แต่วันนี้มารีวิวเงิน500บาทเมืองนอกได้อะไรมาบ้างคะ ไก่สเต๊ะแพ็คหนึ่งอาหารของฮอลแลนด์ของดัตช์กล่องหนึ่งบรอกโคลีค่ะ พริกหวานพริกใหญ่นะคะ หอม2กรัมค่ะ หอมแขกอะโวคาโด2ลูก และขนมปังค่ะ นี่แหละค่ะ500บาท ถ้าเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตเมืองนอกเราก็ได้เยอะหน่อยแบบนี้เด้อค่ะ